เอ ซี แปดสิบ ปืน buff ปรับโหดนะครับทุกคน เอ ซี มา skin ใหม่ว่ะทุกคน แล้วก็มี stat ที่โคตรจะโกงด้วยนะครับทุกคน กระบอกแรกก็เจาะเกราะสอง damage หนึ่งนะครับ ลบความเร็วเคลื่อนที่นะครับ อันนี้น่าจะ god สุดแล้วนะสีม่วง อันที่สองก็สีแดงนะครับ ระยะสองอัตราการยิงดึง เฮ้ย โกงนะอันนี้ อันที่สามก็เจาะเกราะสองแล้วก็บวกแม่นยำหนึ่งนะครับ แล้วก็ลบ magazine นะครับทุกคนไป เราก็จะมาทำการสุ่มให้น้องๆหนูๆได้ดูกันนะครับ ซึ่งผมจะเอากระบอกเดียวนะครับ กระบอกที่ฮอตที่สุดนะครับ ในงบ สี่พัน เพชร ทุกคนว่าจะได้ไหมนะครับ ทุกคน มาเราก็ไปดูกันเลยว่า กี่โทเค็นนะครับ สามร้อยสิบเก้า อันนี้ฮอตสุดนะ อันนี้ก็ลองลงมาอัตราการยิง อันนี้ก็ดีนะครับทุกคน อันนี้ก็ เจาะเกราะสองระยะหนึ่ง อันนี้ก็โหดีหมดอ่ะ แต่ผมเอาอันนี้เลยเพราะว่ามันสวยดีนะครับทุกคน ดูดิ โหเหมือน เอ เค เลยเนาะ เอ เค ที่ลั่นสองอ่ะ แล้วก็บวกเจาะเกราะ เหมือนเลยอ่ะ อันนี้น่าจะยิงโคตรแรงเลยนะครับ damage หนึ่งแล้วก็เจาะเกราะด้วยทุกคน อันนี้ เอ ซี ยิ่งโกงด้วย patch นี้ ไป แล้วก็จะสุ่มให้ทุกคนดูนะครับ ใครดูคลิปนี้อยู่ฝากกด หนึ่งร้อยไลค์นะครับทุกคน เป็นกำลังใจพี่ด้วย หนึ่งครั้งก็ สิบห้า เพชรนะครับ สิบครั้งบวกหนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ มาในงบ สี่พัน เราจะได้อันที่ top สุดไหมก็คืออันนี้นะครับทุกคน ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราก็จะมาสุ่มแบบ คนจนนะครับ ไม่สุ่มแบบคนรวยละ เพราะเพชรมีจำนวนจำกัดวันนี้ ไป หมดไปเฮ้ยได้กล่องนี้มาด้วยทุกคน อันนี้มันบวกอะไรวะ stack อะไรวะ อันเมื่อกี้ สุ่มไป สามร้อย เพชรได้มา สามสิบแปด โทเค็นนะครับทุกคน น่าจะประมาณ สี่พัน อ่ะ ไป ไป อุ้ย skin ปืนด้วยว่ะทุกคน ปั๊บ โทเค็นเยอะๆเลย จังหวะนี้เราก็หมดไปประมาณ หนึ่งพัน ได้นะครับ ได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โทเค็น ก็ตีไปเลยประมาณ หนึ่งร้อย โทเค็น ก็ประมาณ หนึ่งพัน เพชรอ่ะทุกคน ไป ปั๊บ โอ้โห ได้มา ยี่สิบสาม โทเค็นนะครับ ปั๊บอีก ได้มา สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ได้น้อยมาก ไปเรื่อยๆ แบบไม่เมื่อย สามร้อยสิบเก้า นะครับ น่าจะหมดประมาณ สามพัน อ่ะทุกคน โอ้ไม่ออกเลยว่ะ ไม่ออกปืนเลยว่ะ เฮ้ย ปืนหน่อยเหอะ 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 โอ้โห โอ้โห ไม่ออกปืนเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ออกปืนเลยอ่ะ ไม่ออกปืนเลยอ่ะ อื้อหือ อื้อหือ มาแล้วว่ะทุกคน โอ้โห วันนี้ได้ ยี่สิบแปด โทเค็นเลย คุ้มคุ้ม เอ้า เราได้ครบแล้วนี่ อุ้ย หมดไม่ถึง สามพัน เลยทุกคน หมดประมาณ สองพันสามร้อย เอง ผมมีเพชร สี่พัน เนี่ย สองพันสองร้อย ด้วย น่ะ โอ้โห ได้มาแล้วทุกคน เป็นไงล่ะ เฟี้ยวเลยแบบนี้ นี่ไง เอ ซี แปดศูนย์ สักมังกรรัตติการโอ้โห สวมใส่เลยละกัน ไปแล้วก็จะไปดูในคลังปืนกันนะครับ เอ ซี ปืนนี่ นี่อันเดิมที่ผมใช้ stack damage หนึ่งแล้วก็ความเร็ว reload นะครับ อันนี้ก็ damage หนึ่งแต่อันนี้ damage หนึ่งเจาะเกราะสองนะครับทุกคนโหท้ายเกมบอกอย่างโกงเลยนะ ถ้ามีเจาะเกราะนะทุกคน พอยิงทะลุเกราะสามเกราะสี่ ไปแล้วก็จะไปเจอกันในเกมนะครับทุกคนไปฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ อย่าลืม โอเคครับทุกคนแล้วก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาเล่น เอ ซี แปดสิบ ที่เพิ่งสุ่มไปเมื่อกี้เลยนะครับทุกคน บวก damage หนึ่งแล้วก็เจาะเกราะสองกันนะครับทุกคนแล้วก็มาซื้อกันในตู้นะครับ ในตู้ก็มี เอ ซี นี่ไง สวยแล้วก็ลุยกันเลยนะครับ ไป มาผมก็ฟาร์มของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยนี่ไง เปิดมาก็เห็นหนึ่งตัวเลยว่ะทุกคน ไป ลุย นี่ไงดาวไม่ดีหูสองเมตรโคตรแรงเลยนะครับ แล้วผมเอา skill แบบที่ combo กับ เอ ซี มาด้วยนั่นก็คือ skill นกนะครับ แล้วก็ไคลอสออสออสของเรานะครับ ซึ่งเปิดมาเราก็ได้หนึ่ง kill แล้วว่ะนี่ไงเรียบร้อยวันแรกวันแรก มาเฮ้ยมีตัวด้านหน้าผมอีกว่ะทุกคน มาไคลอสมาพอดี โอ้โหไม่ down นะครับจังหวะนี้ โอ้โหไม่ down อีกนะครับ ผมว่าผมต้องวิ่งใส่แล้วแหละทุกคน ต้องวิ่งใส่แล้ว จังหวะนี้ยังไง นี่ไงแดงแดง จะหนีไปไหนพวก โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ดาวไปสองนะจังหวะนี้ เดี๋ยวขอพันยาก่อนนะครับทุกคน โอ้ย เรียบร้อยมาดี เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบยิงหัว เวอร์จัด บวก damage หนึ่งนะครับแล้วก็เจาะเกราะสองนะครับทุกคนอันนี้แบบโคตรแรงมากเลยนะครับ เอ ซี มีอัตราการยิงหนึ่งด้วยนะแต่ผมมองว่าอันนี้ดีกว่าวะเพราะว่า ได้ทั้งเจาะเกราะได้ทั้ง damage เอาแบบแรงๆไว้ก่อนอะ ไปทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาสี่ kill แล้วนะครับขอสักยี่สิบ kill แล้วก็ที่หนึ่งไปโอ้โหดูดิคนดู ตัวละสองเม็ดน่ะ บวกเจาะเกราะด้วยอ่ะยิ่งใส่เกราะสามเกราะสี่นี่แบบสองเม็ดสามเม็ดตาย เอาเจาะก่อนเจาะก่อน นี่ไงดาบี ขออนุญาตซ้ำขออนุญาตซ้ำโอ้ยใจเย็นก่อนพวก ตอนนี้เราก็ได้หกคิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ขออนุญาตดูเชิง ดูชั้นดูเชิงไอ้หมอนี่ก่อน ตอนนี้ ดูชั้นดูเชิง ดาวไปอีกหนึ่งนะครับ โอ้ยยิงไม่โดนด้วย โอ้ยเจ็ดคิวแล้วว่ะทุกคน เหลือตัวเดียวนะครับจังหวะนี้ ผมต้องชาร์จแล้วไหมจังหวะนี้ นี่ไงไม่ต้องชาร์จสองร้อยสี่สิบเจ็ดเต็มเหม่งแปดคิวไปละกับอีกสิบเก้าตัวนะครับทุกคน โคตรแรงเลยนะ เอ ซี ผมแนะนำเลยนะเอา skill นกมาด้วยแรงมาก ไป แต่ตอนนี้เราก็ได้มุ่งหน้ามา ยันเมียงเมียงโอ้โหเมียงอะไรวะ พูดอีสานเฉยกูไปด้านหน้าเรามีตัวนะครับ วิ่งใส่เลย จังหวะนี้ เอ้าไปล็อกตัวดาวได้คิวฟรีอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้ถึก ตัวนี้ถึกมากเลยตัวนี้ถึกมากเลย ขออนุญาตใช้ปืนชาร์จเลยแล้วกันทุกคน โอ้ย อุ้ยโอ้โห อุ้ย เกือบตุยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งโดดลงมา นี่ไงเต็มหัวหูยเกือบตุยนะครับทุกคนจังหวะนี้ ถ้าผมไม่ฟุกยิงโดนหัวเขานี่น่าจะขิดนะครับโอ้โห เกือบไม่รอดว่ะทุกคน วันนี้เราก็ได้สิบคิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอรีหาเข็มชุบก่อนเฮ้ยนี่ไงสวย เราได้เข็มชุบมาอีกหนึ่งอันนะครับทุกคน ไป สิบคิวแล้วว่ะลุยกันต่อ โอเคครับทุกคนตอนนี้คนก็สิบเอ็ดคนนะครับ และ ค่อนข้างที่จะลดเร็วมากมีตัวชุบด้วย เราผมจะปล่อยให้เขาชุบนะครับคนจะได้เยอะๆอ้าวนายจะมาแย่งตัวชุบเราทำไมเรียบร้อย คิวที่สิบเอ็ดปีศาจปีศาจชัดๆปีศาจ ไปเราไปเก็บตัวชุบก่อน ตัวชุบอยู่ไหนจ๊ะตัวชุบอยู่ไหนจ๊ะ อุ้ยเจ็บนะน่ะเฮ้ย มาดิเอาว่ะ แล้วจังหวะนี้นนท์ต้องชาร์จแล้วไหม จังหวะนี้นนท์ต้องชาร์จแล้วไหม จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไง เรียบร้อยนะครับ สิบสองคิวละ เฮ้ยเกมนี้มาว่ะยี่สิบคิวไม่เกินคาดทุกคน ไป ลุยกันต่อนะครับดูดของยาวๆวิ่งเข้าวงชิวๆไม่ที่หนึ่งได้ไงใครดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับสักคนละหนึ่งร้อยไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปให้ทุกคนดูต่อไปนะครับ นี่ไงยิงที่เอ้ยมีตัวด้านหน้านี่ไงโดนไปเจ็ดสิบแต่เม็ดสองแรงนะปืนเนี่ยเม็ดแรกจะเนี่ยโหดูดิเม็ดสองอ่ะร้อยยี่สิบ สี่หรือเปล่าเมื่อกี้ เม็ดแรกจะเบาๆนะครับ เม็ดเดี่ยวต่อไปจะปรับโคตร double แรงเลย ไป ตอนนี้คนก็ เก้าคนแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะ ลดเร็วนิดนึงนะครับ ตาม step นะ ไปลุยกันต่อนะครับ ผมว่าน่าจะถึงยี่สิบหรือเปล่าอ่ะ มันน่าจะชุบกันได้นะ ขวามือชุบกันเห็นไหม โอ้ยโอ้ยแล้วโดนโดนสะกิดด้วยประเด็นจังหวะนี้ โดนสะกิดด้วยนะครับทุกคน โดนสะกิด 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 เราโดนสะกิด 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 นี่ไงดาวไปดิ ซ้ำก่อนเลยคิวที่สิบสี่มาแล้ว มาดิไอ้น้อง ไหวป้า ไหวป้า ตอนนี้เราก็สิบสี่คิวแล้วนะครับทุกคน ผมตัวขอดักหน้าวงก่อน มันน่าจะมีตัวที่แบบเพิ่งลงมาด้วย เพราะว่ามันเพิ่งชุบกันเสร็จนะครับทุกคน นี่ไง นี่ไง โอ้โห เต็มหัว โอ้โห แปดเจ็ดนะครับ ไม่ดาวนะครับ ตัวนี้ ขออนุญาตซ้ำคิวที่สิบห้าไปก่อนเลย จังหวะนี้แล้วก็ได้สิบห้าคิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวขอ อนุญาตเก็บของ อุ้ย มีตัวขี่รถเข้าวงนะครับ น่าจะตัวที่ชุบวงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ ขี่ตุ๊กๆด้วย ตุ๊กๆด้วย โอ้โห โดนไปแปดสิบไปดิ น่าจะเหยียบนะครับ จังหวะนี้โดนขนาดนี้นะครับ น่าจะบิดสุดปอก บิดสุดปอก บิดสุดปอก อุ้ย แล้วมีตัวในนี้ด้วย ไอ้ตัวนี้มันยังไม่ไปนี่หว่าทุกคน มาช่วยเจาะ ช่วยเจาะ อุ้ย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  นี่ไง มาดีน้อง อยู่ที่สิบหกของเรามาแล้วว่ะทุกคน สิบหกคิวละ กับอีกเจ็ดคนนะครับ จังหวะนี้ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ ไม่รอแล้วนะ ลุยกันต่อ ไม่รอแล้วนะ ลุยกันต่อ เจ็ดคน ถ้าไม่รวมผมก็หกคนใช่ไหม เออ ลบเลขบวกเลขก็ต้อง หน่อย <laughs> ไปทุกคน ขอสักยี่สิบคิวไปนะครับ ยิงยี่สิบตัว คนดูน่าจะชอบอยู่นะ ยิงยี่สิบตัวเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ด้านหน้าผมมีตัว โอ้ย ไม่ดาว จังหวะนี้ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน โอ้โห สองตัวเลยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่า เขาจะตีเดียวกันหรือเปล่า โอ้โห ไม่ตุยว่ะทุกคน เอาไปกิน นี่ไง เจ็บนะ เจ็บนะ มาดิ มาดิโอ้ย เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวด้านล่างผมนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ สิบเจ็ดคิวแล้วทุกคน เจ็ดคิว สิบเจ็ดคิว อีกสามคิวเราก็ได้ยี่สิบนี่หว่า แต่ก็อยากได้ที่หนึ่งด้วยนะครับ โอ้ไอตัวนี้ไม่เห็นผมทุกคน นี่ไง สองเม็ดล่วง แค่นั้นแหละ ให้ตัวละสองเม็ด ตัวละสองเม็ด โอ้ย แล้วผมโดน เดี๋ยวผมขอพันยาก่อนนะครับทุกคน มันจะหน้าหลังเลยหรือเปล่าเนี่ย ที่เดียวกันหรือเปล่าวะ หนึ่งต่อสี่หรือเปล่าเนี่ยทุกคน แล้วไอนนท์โดนลุมจังหวะนี้จะทำยังไงกับ เอ ซี แล้วก็โทก้อนนะครับ โอ้ทั้งปืนไฟทั้งระเบิดมาครบชุดเลย โอ้ยโอ้ย ขอพันยาก่อนพี่โอ้โหปืนไฟมาอีกแล้วว่ะทุกคน โอ้ยใจเย็นก่อนพี่ชาย โอ้ยไม่ดาวได้ไงอ่ะดาวไปอีกหนึ่งนะครับทุกคน มาขออนุญาตซ้ำก่อนเลย อ่ะตอนนี้ก็ สามตัวละ อุ้ยหลังมาหลังมา นี่ไง เอ ซี สามร้อย อุ้ยดาวตัวเดียวแล้วทุกคนเหลือตัวเดียว อย่าลกอย่าลกไอ้นนท์อย่าลกโหโดนใบด้วยโอ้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 ยอย่าลกวิ่งให้ดูวุ่นวายวิ่งให้ดูวุ่นวาย วิ่งให้ดูวุ่นวายโอ้ยผมกลัวโดนเม็ดเดียวตายว่ะ ใจเย็นก่อนพวก เฮ้ยเขาน่าจะชุบกันได้หรือเปล่าน่ะ อืมชุบกันได้เฉยว่ะทุกคน โอ้อย่าลกอย่าลก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เม็ดเดียวเลยไอ้พวกนี้ นี่ไงโดนไปเจ็ดสิบนี่ไงโดนไปอีกนี่ไงโดนไปอีกเม็ดเดียวเม็ดเดียวอุ้ยโอ้โห ตัวผู้หญิงวิ่งมา เรียบร้อยเลยนะครับทุกคน ที่หนึ่งเราดับฝันเราจัดนะครับแต่หวังว่าคนดูน่าจะชอบนะครับผมได้ตั้งยี่สิบคิวเลยอ่ะดูดิ